Good job. อ่ะอ่ะหยิบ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 อ่ะมา โอโอไปโอไป อ๋อไม่แบ่ง โอโอไปก่อนลูกไปไปอ่ะโอลุกขึ้นลุกขึ้น
ไม่ไม่
ลุกขึ้นแล้วโยนบอลกับหมาม่าไง โยนบอลกับหมาม่าไง
ไม่ไม่
งั้นเจ๊เจ๊กลางตะกร้าหมาม่าจะโยนแล้ว หมาจะโยนตะกร้านะหนึ่งสองสาม
ว้าว
เอา เจ๊เจ๊หายมั่งเอ้าอุ้ยเจ๊เจ๊หาย เอ้ย
เจ๊ก็ไงแล้ว
หายไปไหนแล้ว อ่ะแบ่งโอด้วยแบ่งโอด้วยเจเจเล่นสองรอบแล้วอ่ะแบ่งโอหน่อยเจเจลูกแบ่งโอหน่อย แบ่งน้องหน่อยมาม่าให้นับหนึ่งถึงสิบแล้วเดี๋ยวค่อยแบ่งกันสลับกันเล่นค่ะลูกอ่ะ หมุน เออแบ่งกันค่ะ
เออข้าดู
เร็วเอ้า
ไม่ไม่
ไม่หายเอ้าโอ้ อุ้ยโอหาย เห็นไหมโอหายไปไหน โอหายไปไหนนะ โอหายไปไหนนะ
เย้
เอ๊
เย้เย้เย้
เอ
เอ้ย
เย้
จ๊ะเอ๋อ่ะโอเคสลับกันเจเจบ้างอ่ะ อ่ะเจเจเล่นบ้างอุ้ยอุ้ยเจเจหาย
เ
เจเจเอาเอาตัว
ย้
เอาตัวเข้าเจเจ ตัวหนู ใหญ่กว่าตะกร้าอีก เอาหมุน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 เจเจหาย หมุนหมุนโอ้โอ้เบาๆลูกเบาๆเบาๆเดี๋ยวเจ๊กิ้ง เอ๊ะเจ๊หายไปไหนนะ กิ้ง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 
เออ
โอเค กิ้งกิ้ง เออ เบาๆครับเบาๆเล่นเบาๆเออเบาๆเบาๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วแมวเดี๋ยวเจ๊เจ๊เวียนหัว อ่าอ่าเจ๊เจ๊ออกไหม
ไม่
ไม่ออกเอาชอบอีก
เจ๊ก็ไงแล้ว
เอาเจ๊เจ๊เข้าข้างในแล้วเอา โอ้ยโอ้ยเจ๊เจ๊หาย
เอะอ๋อไม่ไม่อ๋ออ๋อ
ไม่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 อันนี้เวียนไม่ได้เวียนเวียงไม่ได้เวียงไม่ได้เจ๊เจ๊หายเอาโอมาสลับกันสลับกัน สลับกันเจ๊เจ๊เข้าแล้วต่อไปตาโอไงลูก
เจ๊
เดี๋ยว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 ตาโอโอเดี๋ยวโอโอเข้าเสร็จให้เจ๊เจ๊เข้าสลับกันลูก เอ้ย
อ๋อนี่
พี่นี่คะหนูต้องแบ่งหมามานับหนึ่งถึงสิบ ค่ะ โอเคค่ะ
เจ๊
ขอบคุณค่ะเอาโอโอมา โอ เอาถึงเวลาตัวเองไม่เข้า เอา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 
โอ้โอ้
เออเอา เอาหายไปไหนแล้วนี่ เจเจหายไปไหนแล้วนี่ โอเห็นเจเจไหม เห็นอยู่ไหน
นี่
อยู่นี่ไง
เอามือ
โอ้ไม่หมุนไม่หมุนไม่หมุนเดี๋ยวเจเจเวียนหัว เอ้ยแต่เอ๋
ได้
แต่เอ๋
ยังเหรอ
แต่เอ๋
ยังเหรอ
เจเจเวียนหัวไหม
ไม่
ไม่โอเค
อ๋ออ๋อ
ไม่หมุนไม่หมุน แต่เอ๋
เอาได้
โอโอเคเอาโอเล่นมั่งโอเล่นมั่ง เจเจเล่นไปสองรอบแล้วไง
เจ๊ขอ
สลับก่อนสลับกัน สลับกัน ที่นี่ค่ะ สลับกันเล่นอย่าเพิ่งขอบคุณค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอโอเล่นก่อนแล้วมามาให้เรนี่ไง สลับกันลูกนะคะ เราต้องแบ่งกันเล่นนะคะที่รักได้ไหม
ไป
นะอ่ะโอโอมาโอไหนโออยู่ไหน
โอ
โอ้ย้
ย
เอาหมุนอุ้ยโออยู่ไหน โออยู่ไหน เอ้ยโออยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเลย เอ้ยนี่ไง
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่เอา
อยู่ไหน
เฮ้ยโออยู่ไหน เฮ้ยนี่ไง เอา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  เออเฮ้ยโออยู่ไหน
มามา
โอโออยู่ไหน
อันนี้
อยู่นี่ไง
อืม
ไปไหนคะ เอาเล่นแบบนี้บ้างไหม โอเค อ่ะ ขี่หลังเหรออ่ะขี่หลัง ทำอะไรคะ น้องจะมัดผมเหรอ โอเคได้ อุ้ยโอโออยู่ไหน เอ้ยนี่ไง อ่ะโอเคสลับกันอ่ะเจเจมั่ง เจเจมั่งอ่ะโอโอมานั่งดูเจเจดิ เล่นเอออุ้ยเจเจอยู่ไหนเอ้ยนี่ไง
เป็นบันนอน
อุ้ย
นี่
เฮ้ย เอาก้นเข้าอีกแล้วตะกร้าแตกหมด เอาบุญบุญบุญ บุญบุญบุญ โอ้โอ้รอก่อนรอก่อนแบ่งกันเล่น เอาหมุนหมุนหมุน เอาหมุนหมุนเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
จะเอ๋ เฮ้ย
Go go go
ก๊อกก๊อกก๊อกเอ๊ะนี่ก๊อกก๊อกก๊อก
Go go go
โอ้ย อ่ะเจ๊เจ๊มุดแป๊บ นึง
Do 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 do
ก๊อกก๊อกก๊อกเลนี่อยู่ไหน
เป็นหัว
อยู่นี่ไง
เป็นหัว
โอเวียนหั หัวเลยเหรอถามเจ๊เจ๊เวียนหัวไหม
อะไรหนู
เอาเวียนหัวเหรอมามานี่มานั่งนั่งนั่งนี่จะได้ไม่เวียนหัว
มันหัว
อุ้ยมีตัวอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
เยอะ
นี่ เยอะแยะเลย
เยอะเยอะแยะ
เนี่ยมีไดโนเสาร์อยู่ไหนใครหาเจอ ว้าว
องุ่น
องุ่นเหรอมีอะไรอีก
ปลา
ใครเจอ ม้าลายไหนใครชี้ม้าลายให้หมามาได้ม้าลายอยู่ไหน ติ๊กตอกไหนม้าลายอยู่ไหนมีรถด้วย
ไอ้ดี
อันนี้คือสไปเดอร์แมน
กระจุน
อุ้ย
ปลา
นกยูง
ปลา ปลา
ปลา
ว่าไง
อุ้ยนี่ไงสิงโต
ปลา ปลาวัน
อันนี้ตัวอะไร
หมี
เสือ
ปลา
ปลาอะไรคะ
ปลากระปัด
อืมปลาโลมา
วิ่ง รถมีเกียร์รถกระบะ
รถมีเกียร์ ไหนอะไหนรถตู้อยู่ไหนโอรถตู้ อืมรถตู้ เจ๊เจ๊คะ
ก็ดูตอนนั้นนะ
ไหนอยู่ไหน คีย์บอร์ดเหรอ